ต่อไปเราจะไปกันต่อที่ Reichstag Building หรือว่าอาคารรัฐสภาเยอรมนีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับ รูปแรกนะครับเป็นด้านข้างนะครับ ส่วนรูปนี้เป็นด้านหน้าของ Reichstag Building หรือว่าอาคารรัฐสภาเยอรมนีนะครับ อาคารรัฐสภานี้นะครับตั้งอยู่ที่กรุงเบอร์ลินนะประเทศเยอรมันนะครับ เป็นอาคารเก่าแก่สไตล์นีโอเรเนซองส์นะครับผสมผสานกับสถาปัตยกรรมสมัยใหม่โดยเฉพาะโดมกระจกด้านบนที่โด่งดังนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ด้านในของ Reichstag Building เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Glass Dome หรือว่าโดมกระจกนะครับ ก็ Glass Dome หรือโดมกระจกสร้างขึ้นใหม่ช่วงปีคศ 1995 ถึง 1999 นะครับ โดย Norman Foster นะครับ ก็สื่อถึงความโปร่งใสของประชาธิปไตยนะครับ ก็คือประชาชนสามารถเดินขึ้นไปชมการทำงานของรัฐสภาได้นะครับ ภายในโดมมีกระจกเงาที่สะท้อนแสงและส่งแสงธรรมชาติเข้าสู่ห้องประชุมด้านล่าง มีทางเดินวนขึ้นไปยอดโดมเพื่อชมวิวเมืองแบบ 360 องศานะครับ และตอนนี้เราก็เดินทางเดินวนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไปถึงยอดโดมนะเพื่อชมวิวเมืองเบอร์ลินแบบ 360 องศานะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ยอดโดมแล้วนะครับ มีเหตุการณ์สำคัญนะครับก็คือไฟไหม้ Reichstag Building นะครับเกิดขึ้นนะครับ เกิดเหตุไฟไหม้ใหญ่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ คศ 1933 นะครับ นาซีใช้เหตุนี้เป็นข้ออ้างในการกวาดล้างฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองนะครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการรวบอำนาจของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศด้านในของ Glass Dome หรือว่าโดมกระจกนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินลงไปด้านล่างของอาคารนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับที่นี่นะครับใช้เป็นที่ประชุมของรัฐสภาเยอรมันนะครับ แล้วก็เปิดให้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมได้นะครับ แต่ว่าต้องลงทะเบียนจองคิววันแล้วก็เวลาล่วงหน้านะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของ Glass Dome นะครับด้านนอกนะครับ แล้วก็ที่นี่ใช้เป็นสถานที่จัดงานสำคัญทางการเมือง เช่น การสาบานตนของนายกรัฐมนตรีนะครับ ส่วนนี้เป็นภาพด้านหน้าของ Reichstag Building นะครับ อาคาร Reichstag นะครับไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ทางการเมืองของเยอรมันเท่านั้นนะครับ แต่ยังสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ของชาตินะครับ จากจักรวรรดิสู่นาซีจากสงครามสู่ประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของ Reichstag ก็จะมีพวกลานกว้างแล้วก็พวกสนามหญ้านะครับ ต่อจากที่นี่นะครับเราก็จะขึ้นเมโทรนะครับเพื่อเดินทางไปพักที่โฮสเทลนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องโฮสเทลนะครับที่เราพักนะครับ ที่นี่ชื่อว่าเซรีนาเบอร์ลินมิเทอร์โฮสเทลนะครับ ก็ 1 ห้องก็จะนอนรวมกัน 4 คนนะครับ ก็อันนี้เป็นเตียงนอนนะครับ แล้วก็บรรยากาศภายในห้องนะครับ จากโฮสเทลที่เราพักนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปกันต่อที่อเล็กซานเดอร์พลัสนะครับ เป็นจัตุรัส